สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตามที่บอกผมมาอยู่ที่สารคามนะครับ มหาสารคาม ตอนนี้ก็ดีเดินมาเจอวัดวัดหนึ่งเขาชื่อวัด ป่านะครับ วังน้ำเย็นนะครับ อยู่ในใจกลาง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นวัด ก็นานเก่าแก่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เป็น น่าจะเป็นวันแรก ๆ ที่ได้เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมเข้าทำบุญนะครับ โดยการฉลอง พระอุโบสถ อุโบสถหลัง แรกของโลกก็ว่าได้นะครับ ของประเทศไทยหรือของโลก ที่เป็นไม้ทั้งหลัง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ต้น ทำเอาต้นไม้นะครับ เอาเป็นต้นๆมาเลยเสานะครับ แล้วก็ไม้ส่วนใหญ่ จะเป็นไม้สักทอง แล้วก็ไม้ตะเคียนทอง ตะเคียนทรายครับ นะไม้สักทองที่สั่งมาจาก ทางเหนือนะครับ แล้วก็พวกไม้ตะเคียนทรายตะเคียนทอง ก็เอาอยู่ในประเทศเราด้วย แล้วก็สั่งมาจากต่างประเทศโดยประเทศประเทศเพื่อนบ้านนะครับได้จะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ความสวยงามโดยเฉพาะ พระพุทธรูปพระนาคปกที่แกะสลักด้วยไม้นะครับ ทั้งหมดแล้วก็เป็นเพียงไม้ต้นเดียวเอามาแกะสลักนะครับ ราคาแกะสลักนั้นเจ็ดล้านห้านะครับ อึ้งมากนะครับเจ็ดล้านห้าดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นั่นคือพระ ปกครับ แกะสลักด้วยไม้ เพียงแค่ต้นเดียวนะครับ เมื่อสักครู่ถามคนดูแลบอกว่าราคาแกะสลักนั้นจ้างช่างเจ็ดล้านนะครับ ในการทำการแกะสลัก ซึ่งเพิ่งจะเป็นการเริ่มเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามานะครับ ดูความงามแล้วก็มาสักการะบูชานะครับ นะครับ ชื่อว่าหลวงพ่อเทพประธานพรนะครับ นะครับ หลวงพ่อเทพประธานพรนะครับ ดูครับ ความสวยงามนะครับ น่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยหรือในโลกก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ที่ใช้ไม้เพียงต้นเดียวนะครับ ไม้ต้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีการประกอบอะไรเลย เป็นไม้ต้นเดียวนะครับ ในการแกะสลักนะครับ จะต้นใหญ่ขนาดไหนนะครับนะ นะครับ แล้วก็เฉพาะด้วยต้นเสา เสาแต่ละต้นนะครับ เป็นต้นยกมาทั้งต้นเลยนะครับ คานก็จะเป็นไม้ทั้งเป็นต้นเลยนะครับนะ ด้านบนก็จะเป็นไม้ตะคี ไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะ นี่นะครับ เสา ดูความงามครับพี่น้อง แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผ่านมา ครั้งแรกที่ผมเห็นก็คืออ่าเจดีย์ที่เป็นสีทองนะครับ ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะครับ ดู โคมไฟนะครับ สวยงามนะครับ พื้นไม้นะครับแต่ละแผ่นแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับเห็นไหม แผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นแผ่น แต่ละแผ่นนะครับแผ่นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นะบานประตูทุกอย่างนะครับเป็นการฉลุลวดลายนะครับ นะ สวยงามนะครับ นะครับ
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยตารางวาในวงตระกูลสืบเทพ
บันไดนะครับ บันไดนะครับบันไดนะเป็นราวไม้นะครับ
นะครับ
นะราวไม้นะครับ
สองไร่ยากรหนึ่งร้อยตารางวาขอโมทนาทุกกุศลบุญที่ทำอยู่นักผู้ใจบุญทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์สามเณร จะเป็นสามเณรบวชในภาคฤดูร้อนก็ดี จะเป็นสามเณรบวช ประจำก็ดีขอนิมนต์ครับเป็นฆราวาสก็ขอให้ กุศลผลบุญส่วนนี้จงสำเร็จจงสำเร็จขอโมทนาสาธุพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ แสงฉายของพระอาทิตย์กำลัง
นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับใกล้ๆกันนะครับ เป็นไม้ ถังเหมือนกันนะครับ ถือว่าอลังการมากนะครับ ไม้ตะเคียนทองนะครับ อันนี้เป็น พระแม่ธรณี มวยผม นี่นะครับมหาเจดีย์วัด ป่าวังน้ำเย็น
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาเอาโฉนดกลับบ้านไว้ใต้หมอนขอพรให้ครบสามวันนะครับต้องกราบขอพร ขอพระแขกเดินเข้าไปเลยนะครับ
นะ นะครับ ก็ให้ดูด้าน นี้นะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่ต้องถ้าอย่างนี้ก็ต้องเดินนะครับ แต่ว่าแดดร้อนมาก ก็ให้ดูพอท่านได้ อยากจะมาก็มาที่วัดป่า วังน้ำเย็นสารคามนะครับ นะสารคามนะครับ ขอบคุณครับ